เขาบอกว่ามีอัน
Det blir så bra så.
600 เฮกตูที่ป่า
ของคุณแรมโบ้นะมันกี่
เออ
Ja, ja, men det är jättefint här.
ไร่อะ
โอ้ย
Vi har fixat här nu.
เฮกตูหนึ่งเฮกตูนะมันใหญ่กว่าหนึ่งไหลเฮากันนะ
เจ้า
เออเป็นพันไหลอ่ะ
เพราะว่ามีหลายๆท่านที่ถามว่ากี่ไร่กับบ่จ้างบอกจะได้เพราะว่าคิดบ่จ้าง ก็ วันนี้ก็ กระจ่างแล้วเนาะ
กระจางแล้ว
ประมาณ1,000 ไร่
เกิน
<laughs> เกินพัน เกิน1,000 ไร่ก็บ่ต้องปิกบ้านแล้วเนาะอาศัยเขาอยู่นี่แหละเก็บเห็ด
เก็บเพชรดีกว่า ใจดีก็ใจดีอยู่นี่กับได้ยังว่านะขอได้อยู่
เจ้า เอาอู้ฮือแฟนคลับปีฟังโดคุณแลมโบ้เป็นจะได้พ่อง
ต้องใจทำเนี่ย ใจดีมาก
ขอบคุณเจ้า
คือผมคิดอะแม้แต่พลอยมาเนี่ยอ่ะมีอินเทอร์เน็ตอยู่นี่เนอะอันนี้อยู่นี่เนอะคือเตรียมไว้อะ
เจ้า
เออเป็นคนตี ที่คิดถึงคนอื่น
เจ้า
ดีมาก
<laughs> คิดถึงตลอด
แหลก แหลก
ขนลุก น้ำตาจะไหล
ยินดีตัวแต่เจ้า
ขอบคุณเจ้าขอบสวัสดี สวัสดี
สวัสดีค่ะ ตัวจริงสวยมากค่ะ
สวยตึงนอก สวยตึงใน นี่คือน้องพลอยเจ้า น้องพลอยคารินีอิเล็กโซนที่เป็น นางฟ้าต่างแดนของผักกาดหอมเนาะ เพราะว่าผักกาดหอมบ่ได้อู้แต่ต่อหน้าไอ้น้อง อู้มาเมินแล้วเจ้า ถ้ามาได้ไอ้น้องนี่กะ โอ้ ถ้าจะลำบากบ่ว่าจะเป็นเรื่อง หลายอย่างเนาะ
ต้องไปอู้มันเรื่องเก่า
เออกะใครอยาก
มองไปข้างหน้าแต่ความสุขพอ
อู้เจ้า เพราะว่า
ใครอยากอู้เนาะ
กะอยากฮื้อคนดีๆเฮาต้องยกย่องเจ้า ทักทายแฟนคลับก่อน เดี๋ยวก็จะจัดคลิปยาวๆบัดเดี๋ยวนี้แค่ออเดิร์ฟเจ้ามา
แค่ออเดิร์ฟหนึ่งจานเต็ม
<laughs> เออกะอีน้อง กินกะภูมิใจแล้วเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า ภูมิใจดีใจยินดีต้อนรับปู้นะหลาน หลานอยู่ในดงสตรอเบอรี่ <laughs> เก็บมาสตรอเบอรี่มา วันนี้มีปลาเลอะเลย เอาขนมหม้อแกงก็
เอาเถอะพี่เดี๋ยวเอา
ขนม อ๋อเดี๋ยวจะมีอู้มีหลายอย่างเจ้า
Det var en jättegod kaka.
Tack så mycket. Vad heter det?
Tack själv.
Vad heter det?
Kaka.
Thaikaka.
Ja, thaikaka.
ขนมหม้อแกงมันฝรั่งใหม่
Mm.
เอก thaikaka
Med nypotatis.
Med nötpotatis
Ja.
มันฝรั่งใหม่ทำขนมหม้อแกงค่ะ เซิร์ฟออเดอร์ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมี
Känns nyttigare då när det är potatis. <laughs> Nästan mera.
เนาะ
เจสสิก้าเป็นคนชอบคนใจดี
ชอบป้ากะ
เออ
ขอบคุณจะหนักดีใจดีใจ
ชอบคนใจดีใครหูมอย่างเงี้ย
เจ้า
อืม อร่อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวจะกินไหมเดี๋ยวกินก่อนสามีมันได้เดี๋ยวสามีจะโคนทำไมไม่รอฉันเนี่ย
ปีตอนแรกปีว่าจะเนี่ยน้ำเงี้ยว ทีนี้วันพุธเขาจะกินน้ำพริกอ่อง
อืม
เออปีบอกคุณแลมโบว่า น้องพลอยเปิ้นบอกว่าใครเอาอย่างก็คุณแลมโบบอกว่ามาแต่ตัวเปล่าๆเลยเฮา
<laughs>
ska bjuda
อ่า
เฮาจะต้อนรับเฮาจะเลี้ยงเขาเองนี่นะ
อืม ได้กินเต็มที่
Vi måste snälla tillbaka แกบอกว่าเราจะต้องใจดีกลับคืน
<laughs> อืม
ปีบอกแฟนคลับของปีว่า นางฟ้าของผักกาดหอมจะมาแล้วนางฟ้าต่างแดน เออ
จะไปชมมันเขิน
ปีเป็นคนอู้ความจริงเนาะ แล้วก็แฟนคลับของปีนี่จะฮู้จื่อน้องพลอยมาเมินฮู้จักน้องพลอยมาเมินใครอยากหัน
อืม
ใครอยากหันคนใจดี เพราะว่า
นี่มาแล้วไง มาคือตอบแทนบุญคุณปวดหลังขนาดนั้น
ย่ำกะ <laughs> มาคือย่ำ
มาเฮ้ยหย่ำ คมมาให้มาคมเหงเต็มที่เลยอะ
ข่มเหงเหยียบย่ำเลยนะ
เหยียบย่ำ
เอาคือกระดูกหัก
ก็นั่งแต่ว่านั่งอยู่เนาะเสร็จแล้วก็ลุก
เจ้า
ลูกห้องลุกแล้วก็เลี้ยวทันทีหัวเข่าดังก๊อก
แฟนน้องพลอยมาละ เดี๋ยวเอาไปต้อนรับก่อนจ้ะ เดี๋ยวเอากาแฟกับคุกกี้ไปให้แฟนน้องพลอยก่อนค่ะ น้องพลอยกับลูกเดินอยู่ในสวน อันนี้เป็นขนมหม้อแกงที่ผักกาดหอมทำจากมันฝรั่งใหม่นะคะ ตามด้วยอะไรนะคุกกี้ธัญพืชค่ะ มีเม็ดทานตะวันแล้วก็งานะคะจ้ะตอนนี้คุณแลมโบ้ต้อนรับแฟนน้องพลอยอยู่ด้านนอกนะคะ ฮือหลานเอาเหยื่อฮือโด ดันเหยื่ออยู่ในซุ้มน่ะ พากันเดินชมสวน <laughs> มันเปิดยากสักหน่อยอ่ะเปิดให้ลูกกิม มีความสุขมาก เอาอาหารให้ปลา คุณแรมโบ้ก็ต้อนรับ แฟนน้องพลอยอยู่ด้านนอกจ้ะ จ้านี่นะคะผักกาดหอมทำขนมหม้อแกงมันฝรั่งใหม่ค่ะ คุณแรมโบ้ชอบทานนะคะ บางครั้งก็ทำฟักทองด้วย หรือว่าเป็นมันเทศก็ได้จ้ะ จ้ะก็มีเค้กหรือว่าที่นี่เขาเรียกคุกกี้เนาะก็มี หลายๆหน้านะคะ มีเม็ดฟักทอง เม็ดทานตะวันลูกเกดแล้วก็สตรอเบอรี่จ้ะ อาหารยังไม่ขึ้นโต๊ะนะคะ เก็บออกมาเล็กๆน้อยๆค่ะพลอยชอบทาน น่องไก่อบนะคะ เป็นไก่อบแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวคุณแลมโบ้เอาไปทานที่ทำงานด้วย แฟนน้องพลอยก็ทานได้จ้ะ ขนมจีนมีแล้ว ผักน้องพลอยเอามาแค่นิดๆ ทานก่อนแฟนมาเก็บเธอบอกเมนูนี้น้องพลอยชอบมาก เธอสั่งนะคะ เพราะว่า ผักกาดหอมอยู่ที่บ้านเดิมน้องพลอยจะชอบทาน ก็เป็นน้ำยาปลาทูน่านะคะน้ำยากะทิทำแบบว่าแกงใต้นะคะ น้ำยาค่ะ น้ำยา <laughs> อันนี้ก็เตรียมเอาไส้กรอกที่เหมือนไส้อั่วนะจะเอามาทอดให้หลานๆ แล้วก็ให้น้องเขยค่ะ ไฟเออร์วีดมาแล้วสีม่วง
อันนี้ใจที่เขากินเหมือนนั่น
Är det stockros va?
ๆผักบุ้งฝรั่ง
ผักบุ้งฝรั่งได้ยายsom
จะ
jag sa den man kan äta den.
<laughs>
Äta den lite skott.
น้องพลอย
Som du sa, det är så det blir av med.
Ja,
บอกว่าผัก บุ้งฝรั่ง
det är den parkslide.
จ้า
Parksliden.
Den är ju...
Det är jättemycket.
Ja.
Ja, den ska visst vara jättefarlig. Den
Ja.
har väldigt starka rötter,
<laughs>
säger de. Den kan inte, jättesvårt att döda den.
อ๋อ
Växer in i hus.
Det är dom komma överallt.
Kommer överallt, ja.
อืม น้องพลอยเลี้ยวซ้าย จ้ะ
De ska du inte äta, de gula där. De giftiga.
Nej, det är giftig.
Ja, kungsljus heter de.
<laughs> Tack.
Vet du, förr då tog man frön eller blommor,
Ja.
tog lite mjöl och så la man det i vattnet.
Oj.
Då kom fisken och åt det.
Ja. อ๋อ อ๋อ
Så fisken svimmar. Den dör inte, svimmar. Så flyter upp till ytan, kan man plocka fisk.
Oj. บู
<laughs> Roligt att fiska.
Ja. Oj. Nästan samma gift eller? Gift.
Ja, gift.
อ๋อ
Det är gift. Fisken svimmar av giftet. Man kan hämta fisken.
โอ้ ย <laughs>
Plocka. Så. Fast man kan äta fisken.
Ja.
För fisken är inte giftig.
Ja.
Bara fisken svimmar, den dör inte, svimmar bara.
อ๋อโอ เค
Ja.
<laughs> เขาบอกว่าเป็นดอกไม้ที่เอาไปเมาปลาได้
อ๋อ
ฮอลลา
Vaska guld.
เอาไปเมาปลาแล้วก็จับปลา
Där, ja.
โอ้ vatten. Gamla tiden i kläder man har så här vatten.
Här.
มามีสิทธิ์
Ja.
มาค่ะนี่ หาทองเขาบอกว่าเดี๋ยวจะหาทองจะร่อนทองก่อน
Här är
Mamma.
Här är ju lite större damm också.
เออ Varför gör du så?
Jag vill inte att det ska vara
เฮ้ย ดูดีๆเนอะไปเหยียบเห็ดป้านะ
Mamma.
Vad ni sa det, ni kan kolla när ni går ifall det finns, det kommer svamp och så med lapp med olika sorters svamp här.
อ๋อ Jag odlade jättemycket för ett år svampar.
Det är svårt att odla svamp.
อ๋อ
Det är inte säkert det tar sig.
เธอ Prova.
Prova kan man göra, absolut.
อ๋อแฟนน้องพลอยบอกว่ามันยากมากในการจะเพาะเห็ดที่นี่ เราก็บอกว่าเราจะลองดูจ้า
Min moster,
อ๋ อ
när hon bodde på landet,
จ้ะ
hon brukade gräva ner tidningar på vissa ställen för att odla murklor, en annan sorts svamp.
อ๋อ
Så grävde hon ner tidningar.
ยา
Gjorde hon. Men
Jag vill hälla
jag vet inte,
jättemycket vatten
murklor är också giftiga, de måste man ju
så den
อ๋อ
koka mycket innan man äter dem.
bara
Jag vill också hämta vatten nu.
อืม
så den bara häller ut.
Ni kan turas om.
โอ้
Ja, men det kommer inte hålla sig utanför täcka för full.
มีสิทธิ์
Det kommer bara stå där i
Ja.
มี สิทธิ์
så ifall vi välter den.
Nu får Jessica jobba.
Men om jag häller mera vatten.
Men då kommer det bara fyllas på med mer.
นี่เป็นดอกเหลืองๆนะไอ้ปีเอาง่ายมาจากตังหลุมคุณนะ
Ja, nu ska jag
เวลาหน้าฮ้อ นนี่งามงามงามเจ้า
fixa dig.
กิเติงหาบ้านเฮาเนาะ กิเติงหาบนดอยบ้านเฮาเอมี่ซิดเจสสิก้าเอมี่ซิดขา
Ja.
Har de rensat här också då?
ยอ
Då bara
Ja.
ยอ
hälls ut
Ja.
med fylls på ändå.
แฟนน้องบอกว่าเขาทำความสะอาดด้วยใช่ไหมใช่
เออ
Och nu.
ทั้งหมดเลยนี่
Åh, kan välta på andra hållet.
Du får vrida, ja, du får vrida på den så vattnet rinner åt rätt håll då.
Ja.
Så att liksom, ja.
Och det är tom. Så, Jessica, stå på mitt här den här sidan och häller upp på andra sidan.
Ja.
Inte häller på sig själv.
Det här är ett vattenfall.
Ja.
Det blir ett vattenfall.
Hon har gjort ett stort jobb med att rensa för att jag tycker man ser liksom inga stubbar heller. Hon har grävt upp alla rötter och så stubbar med.
หา
Ja, lite där, lite.
Ja, man ser inga små stubbar utan har du grävt bort rötterna också från
Tror jag så det blir ett litet vattenfall där också.
ปีตัดต้นไม้แล้วก็เอา
buskarna?
Det blir jag.
วันต่อมันออก ไปจ้าว่ามันแบบหันต่อ
Men det kan väl inte.
Här har du ju sågat så bara.
อ๋อ
Men här överallt, det finns inte
เดี๋ยวโอเค
Inte stubbar.
Ja, det ibland om smör jag då att rötten ta bort.
Ja, det var ja.
Men om stor, denna mycket kan såga,
Såga här.
spara. Inget den, inget också.
Nej, just det, ingen. Du byggt den dammen, ja.
Ja, ja, nu ni kan komma i sommar, det är jättefint. Nu lite regn komma.
Ja,
Oh, mysigt.
det måste vara lite vatten nu, ja.
Ja. Ja, jag tänker på er så mycket. Jag tänker när barn
Ja.
ni kommer, de gillar det. Jag är jätteglad.
Ja. Jag gillar också.
Jätteglad. Jag vill ha.
Jag tycker det är väldigt fint.
<laughs> Jag vill de kommer. Sen de glad gillar. ฤดูไหนฮะ
Ja.
20 år. Det är över att jättefin.
Ja, ja, just det. De blir ju.
Det vi soppa, vi sopor.
Mm.
Vi
Ja, just det.
sopor. För ett år jag kan inte gå in, jag så, men jag kan inte spela video, men kan inte
Jag kan hoppa på den här.
här.
Jaha.
Det stort här och smutsigt. Sen
Ja.
jag städar, jag vill ha samma nu.
Ja, just det.
Nu jättemysigt,
Kolla jag
perfekt
kan.
gillar.
Ja, det.
Fin den spela video, jag är jätteglad.
Jaha.
Ja. Denna också, det kan man 35 år sedan.
Ja. Mm.
Det är smutsigt innan nu kan använda. Det är mycket barn, barn.
Ja, den stod här. Jag har inte flyttat den, men den stod här också från början.
Åh, ja.
Jag kan du gå in sen?
Denna ni kan sova i natt.
Ja, det är nog mycket myggor.
Ja, pappa, mamma, gå i påsen.
Kommer sova med myggen. Vill du sova med myggen, Josef? Jag ska bara ströja lite grönt där bara. I ett hörn.
Ta kort nu. Ta kort.
Klara, färdiga, kör.
โอ้ยภาพแจ่มขนาดเลย ภาพ งามงาม
Vad blev det? Hur blev kortet?
เรียนเหรอ
Ja, mycket härligt. Har ni någon sjö i närheten eller är det bara skog?
Bara skog.
Ingen Man kan inte fiska.
Ja, jag saknar jättemycket, men
I Täptorp alltså.
Vi får vänta på fin väder. Bra med mycket ledigt. Vi ska åka fiska imorgon. Jag saknar lämna båten.
Mm. Ja, var har du båten då?
Ligger jämte
Ja, ja, okej. Ja, den ligger jämte huset. Ja, där gör den ingen nytta. Det kan man inte. Du får väl komma till Vaggeryd, kan vi åka ut? Vi har båten i Jordsjön.
Tusen tack.
Ja, vi kan åka ut och fiska eller åka ut och äta på båt.
Ja.
Ja, Julius gillar fiska.
Ja.
Ja.
Vi åkte sjö i Helsingborg många gånger.
Ja.
Nära mycket på jobbet.
Okej.
Fiskar hundgädda.
Horngädda, okej. Jag vet inte exakt vad det är, jag får kolla det då.
Hundgädda.
Horngädda. <laughs>
Vi har i frysen om ปลาหุ่นหยัดอะปลาปากแหลมๆอะถ้าจะกินแต่จะทำกับข้าวให้
อืม
มี
เขาไข่ต้มได้
อ๋อ
เออ
Jag sa till henne om ni vill smaka, jag kan laga, nu spara i frysen.
Ja.
Ja, hongädda.
Ja.
Men hon säger du gillar bara fiska. Man gillar inte fisk.
Nej, jag gillar gädda.
โอ้
<laughs> Hon vet ingenting om mig.
โอ้ย
<laughs>
น้องเขยบอกชอบกิน
Är det så?
Ja.
แต่น้องพลอยบอกแฟนไม่ชอบ
Men du gillar fiska?
Ja, den här jag skulle.
อ๋อ นี่ไง น้องเคยบอกว่ามันเป็นยาพิษ มันเหมือนกับว่ามันเป็นพิษ
Jag vet inte om det är rötterna eller om det är fröna man tar som kommer här.
เอเฟอร์อะไรอันเป็นดากรรมมันเฟอร์
Ja, gamla frö. Och så tar man mjöl och så gör man små bollar.
อุ้ย
Så slänger man ut dem i vattnet så här, så äter fiskarna det. Och då svimmar de och så flyter de upp på ytan.
<laughs>
Så kan man plocka fiskarna där.
Ja. Ska vi testa?
Ja, jag är jättenyfiken på att testa.
ย่อ
Jag tycker det skulle vara roligt att testa det.
อันนี้นะคะน้องเคยบอกว่าเขาเอาเม็ดแก่มันแล้วก็เอาไปผสมกับนม แล้วก็เอาไปหว่าน แล้วก็ปลามันก็สลบ แล้วเขาก็เก็บปลา Ja, ta bort många gånger. Sen kommer igen, jag gillar inte det.
Gillar inte, det är jättefint.
Fin men gift, <laughs> มัน
Nej, nej, nej.
มีพิษไม่อยากเก็บ <laughs> กินหอมดีนะน้องพลอย ปีจำมาได้ว่ามันจื่ออย่างที่นี่นะ แต่ว่าอัน FC เปิ้นฮ้องว่าหยาดน้ำผึ้ง
อ่า
หอมเดี๋ยวลูกตะกอด
เออบ้านพามีต้น
อืม
สีชมพูชมพูม่วง
เจ้า งามงามคุณแรมโบ้ใครอยากได้อยู่
เออ เออแต่เสียดาย บ้านเรามีต้นเดียว
Genom fisk eller vad?
ก็ดึงไปแย่
<laughs> มีต้น เออ
ดึงไปแย่
อื Hon sa dra, dra med den.
คันทอ
เพราะว่าใครได้อันต้นแบ๊ไหมเนาะไว้ที่บ้าน แล้วสามีก็อู้แบบสั้นๆน่ะ เดี๋ยวไปบ้านวาลีก็ไปพอวาลีมิ่มอย่างพอง เจ้าฉันเอาวัน <laughs> เสียมไปกุดมา
เอากะเอากะ
เขาบอกว่ามี
Det blir så bra så.
600 เฮกตูที่ป่า
ของคุณแลมโบ้นะ มันกี่ไร่อะ
Jättefint här.
โอ้ย เฮกตูหนึ่งเฮกตูนะมันใหญ่กว่าหนึ่งไหลเขาเกินนะ
เจ้า
เออเป็นพันไหลอ่ะ เขาเปิ้นบอกว่าเซก600เฮกตู
บ่เออเออประมาณนั้นน่ะ
มันเป็นหน่วยของติเพ่
เจ้า
เออถ้าเป็นไร่อะมันน่าจะประมาณเกินพันไร่
เกินพันไร่ มันจะถึงพันไร่กะ
ก็ปิ่มจะได้ไปหมดโล <laughs> เราจะเดินถึง
เออ แต่ดูในแผนที่มันใหญ่
เออ
ก็ยังบ่ทันรอบ ทีนี้ก็มีคนถามมานักว่า ตี้ของคุณแลมโบ้เนี่ยมีเท่าไหร่ ปีบอกว่าคิดบ่เป็น คิดบ่จ้าง ก็นะประมาณ
เป็นพัน แต่เปิดเป็นแน่นเป็นตีที่เป็นสืบลูกสืบหลานกันมา
เออบ่
เปิ้นว่าตาปู
บ่ใจ ที่เนี้ยไม่ใช่ที่มรดก แต่เป็นที่ของปู่คุณแลมโบ้
เออ
ทีนี้พอพ่อคุณแลมโบ้เนี่ยเสียชีวิตที่ขับรถส่งนมนี่นะ
อืม
แล้วก็ตี้นะมันมาตกเป็นของอา
อืม
และป่อบ่ได้ทำพินัยกรรมไว้ฮื้อแม่
อืม
ย่าก็ไปมีครอบครัวใหม่ทีนี้อานี่เขาก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นเขาก็จะขาย
อืม
ซึ่งคุณแลมโบ้ก็บ่ได้อย่างตอนนั้นอายุ 16 ปีแกบอกนะ แกก็ไปมีครอบครัวอย่างนะทีนี้พอได้ข่าวว่าทีเนี้ยเขาจะขาย เขาก็เลยหอมเงินมาซื้อ
อืม
เป็นตีคุณแลมโบ้ซื้อ
อืม
แล้วก็อันตีตั้งนอกปุ้นบ่ใจสมบัติของปู่ย่าซื้อมาเป็นป่าไว้สำหรับตัดฟืนและล่าสัตว์
อืมอืม
ก็ยังบ่เดินรอบเลย
เออ
ปียังบ่เดินรอบเลย นี่ละ
แต่เปิ้นชอบสังเกตแล้วเปิ้นเป็นคนชอบสงบนี่เอี้ย
เจ้า
อันไปขับรถไปปิกวันเห็นไปทำงานจุโมงปิกจุโมงไก่แต่ไก่ว่า
ก็14 ปีเนาะ
เออ
ไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับ
ขนด
ขนด
เออ
ลิ้นกัดหัว วันนี้ก็กระจ่างแล้วเนาะ
กระจ่างแล้ว
ประมาณพันไร่
เกิน
เกินพัน เกิน 1,000 ไร่ เกิน 1,000 ไร่ก็บ่ต้องปิ๊กบ้านแล้วเนาะ อาศัยเขาอยู่นี่แหละ เก็บเห็ด
เก็บเห็ดดีกว่า ใจดีก็ใจดี อยู่นี่กะได้ยังว่านะ
เจ้า
ขอได้อยู่
เอา อู้หื้อแฟนคลับปี้ฟังโด คุณแรมโบ้เป็นจะใดพ่อง
ต้องใจค่ะเนี่ย ใจดีมาก
ขอบคุณเจ้า
คือเปิ้นคิดอะ แม้แต่พลอยมาเนี่ย อ่ะ มีอินเทอร์เน็ตอยู่นี่เนอะ อันนี้อยู่นี่เนอะ คือเตรียมไว้อะ
เจ้า
เออ เป็นคนตี้คิดถึงคนอื่น
เจ้า
ดีมาก
<laughs> คิดถึงตลอด ขนลุก น้ำตาจะไหล
ยินดีตวยแต๊ๆ เจ้า
ขอบคุณเจ้า ขอบ